สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พ่อบ้านเกมเมอร์ Channel ครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำนักเตะในตำแหน่ง CDM ครับ ก็คือกองกลางตัวรับนั่นเอง อย่างแรกเลยผมจะบอกว่านักเตะที่ผมเอามาแนะนำเนี่ย เป็นนักเตะที่ ราคาไม่แพงครับ ราคาอยู่ในช่วง 100M ถึง 250M ซึ่งมันเพียงพอแล้วสำหรับคนที่ไม่เติมเงินอย่างผมกว่าผมจะหาได้สัก 200M เนี่ย มันยากมากท่านผู้ชม เก็บกันนานมากครับ ก็บางคนเขาอาจจะเปิดการ์ดได้ก็ แล้วก็เปิดการ์ดได้ทีละ 200M 300M อะไรอย่างนี้มันแล้วแต่ดวงคนอะบางคนเนาะ อย่างผมเนี่ย ตัวแพงสุดที่เคยเปิดได้ก็สัก 30M ก็หรูแล้วครับ ทีนี้เวลาจะเลือกใช้นักเตะแต่ละตัวเนี่ย มันก็ต้องมานั่งดูนั่งคิดนั่งเปรียบเทียบ จนกว่าจะได้นักเตะที่มันคุ้มค่าคุ้มราคาครับ มันอาจจะไม่ได้แพงหรูหราอะไรแบบคนอื่นที่เขาเติมเงินแล้วก็เขาซื้อนะ อันนี้ผมพูดในกรณีคนไม่เติมเงิน คือผมพยายามหานักเตะที่มันคุ้มค่าแล้วก็เอามาใช้ได้นะครับผม ในงบที่จำกัดนะ มาดูกันที่ตัวแรกเลยครับ นักเตะที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่ก็คือดานิเอเล่ เดรอสซี่ เดรอสซี่เนี่ยผมใช้อยู่แล้วก็มัน โอเคครับ เป็น CDM ที่โหม่งได้ เลี้ยงบอลดี ครองบอลได้ จ่ายบอลแม่น ยิงไกลได้ด้วย ประมาณนั้นครับ แล้วก็ตัดบอลดีนะ เป็นตัวที่ตัดบอลดีตัวหนึ่งเลยแหละ เดรอสซี่เนี่ย แล้วก็จะไม่ค่อยเห็นจังหวะโหม่งเท่าไหร่ นานๆจะเห็นทีนึง ถ้าเกิดกองหน้าไม่อยู่ในตำแหน่งที่พร้อมจะโหม่งเนี่ยคุณก็จะเห็นเดรอสซี่เนี่ยขึ้นไปโหม่งแทนให้ประมาณนั้นครับ โหม่งก็พอใช้ได้ครับ ไม่ถึงกับดีอะไรมาก แต่ว่าจุดเด่นเขาคือการยิงไกลครับ เป็นนักเตะที่ยิงไกลได้ดีประมาณนั้นฮะ มาดู สไตล์การเล่นของเขา ก็จะเป็นนี่ครับ ผมลืมบอก นักเตะ CDM ที่คุณควรจะเอามาใช้ ในสายเปิดโหม่งนะ ความจริงมันก็ได้ทุกสายแหละ ควรจะมี Sky Controller ครับ Tanker ครับ สองอย่างนี้จำเป็นต้องมีมาก ส่วนที่เหลือก็แล้วแต่ว่าคุณจะไปเลือกใช้แบบไหน แล้วก็ ถ้าคุณจะเอามาเน้นโหม่งเนี่ย ค่าการโหม่งบอล ควรจะมากกว่า 80 นั่นแหละครับ อันนี้คือหลักการในการเลือก CDM ของผมนะ อ่ะทีนี้ก็มาดูในเรื่อง stat ครับก็จะตามที่ท่านผู้ชมได้เห็น ผมก็จะไม่พูดอะไรมากเกี่ยวกับ stat เนาะ ราคาเดรอสซี่ 08E เนี่ย บวก 1 อยู่ที่ 7 ล้านนะครับแล้วก็บวก 4 อยู่ที่ 90M บวก 5 อยู่ที่ 200M ครับ ถ้าซื้อมาใช้แบบกะคุ้มก็จัดบวก 5 ไปเลยครับ 200M ทีนี้มาดูตัวต่อไปที่ผมจะแนะนำ นี่ครับเนมันยามาติช 14T เป็นมาติชที่น่าใช้ที่สุดแล้ว แล้วก็เขาเป็นนี่ฮะเป็น tanker กับ Sky Controller ข้อดีก็คือสูงตั้ง 194 เซนเนี่ยลูกโหม่ง จากการเปิดมุมเนี่ยเขาจะวิ่งขึ้นมาโหม่งให้เลยครับ เพราะความสูงของเขาสูงตั้ง 194 เซนติเมตร ซึ่ง โหม่งได้ตลอดได้โหม่งตลอดค่าโหม่งบอล 83 ครับก็ถือว่าโอเคใช้ได้แล้วก็ การยืนตำแหน่งของเขา ก็ถือว่าใช้ได้นะ ทีนี้มา พูดถึงราคาครับ ราคาจะอยู่ที่ 13M ครับ ซื้อเอามาใช้ที่คุ้มๆเลยก็จะเป็นบวก 3 ครับ 85M หรือถ้ามีเงินหน่อยก็จัดบวก 4 ไป 200 ประมาณ 200M ข้อเสียก็จะเป็น เลี้ยงบอลไม่ค่อยดีผมว่านะจะจับบอลห่างนิดหน่อย แต่ว่า เอามาติชมาใช้เนี่ยก็จะไปเน้นการโหม่งมากกว่า ก็โอเคครับตัดบอลกลางสนามได้ดี จะลูก กลางอากาศหรือลูกเลียดได้หมด อ่ะมาดูตัวต่อไปกันครับ มารุยานเฟลไลนี่ PEC นะครับผมเฟลไลนี่เนี่ยเป็นตัวที่โหม่งได้ดีเหมือนกันนะดีมากๆด้วยแหละดีกว่ามาติชตะกี้ แต่ว่าข้อเสียของเขาคือเชื่องช้าเป็นคนที่เชื่องช้ามากท่านผู้ชม ช้าเวลาครองบอลนะ คือจะเอามาเลี้ยงบอลเนี่ยโอ้โหอย่าหวังเลยท่านผู้ชม ออก สไตล์มากิน็อกอ่ะ พูดถึงมากิน็อกอีกแล้ว <laughs> ผมเล่นมากิน็อกเนาะผมจับมากิน็อกแล้วผมรู้ว่าโอ้โหเล่นลำบากมาก มีหน้าที่แค่โหม่งอย่างเดียว เฟลไลนี่ก็เหมือนกันครับ มีหน้าที่โหม่งอย่างเดียว ทั้งจะเป็นเกมรุกเกมรับเนี่ย พูดถึงเกมรับตัดบอลดีนะตัดบอลลูกเลียดดีด้วย ตัดโหม่งดีด้วย ในกรณีที่แบบ โกฝั่งเขาเปิดจากเส้นหน้าประตูแล้วเปิดมาให้กองหน้าอะไรเงี้ย เฟลไลนี่ตัดโหม่งได้ตลอดครับ ทำได้ดี ในระดับหนึ่งเลยแหละ สไตล์การเล่นก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ Tanker Ball Cleaner Match Controller Sky Controller แล้วก็ที่ผมชอบก็คือเขาเป็น Power Header ครับ จากการเปิดมุมของผม เฟลไลนี่จะโหม่งทุกครั้งครับ เหมือน AI เขาจะเลือกให้ นักเตะตัวที่สูงที่สุด ค่าโหม่งดีที่สุด แล้วก็เป็น power header จะขึ้นมารอโหม่งเลยอะไรประมาณนี้ นั่นแหละครับ อ่ะ ทีนี้มาพูดถึงตัวต่อไปเลยครับ ผมลืมบอกราคา ราคาเฟลานี่บวก1อยู่ที่ 10M นะครับ แล้วก็บวก3 60M บวก4 120M ซื้อบวก4ไปก็ยังโอเคครับ 120M ไม่ได้แพงมาก เอามาโหม่งใช้ได้อยู่ ตัวต่อไปครับผม มาดูตัวต่อไปกันเลย มาติเยอร์บอตแมร์ครับ ปี 06U เป็นนักเตะอัจฉริยะคนหนึ่งที่ผมชอบมาก ท่านผู้ชม ชอบจริงๆฮะ อัจฉริยะยังไงก็คือยืนได้ทุกตำแหน่งครับ ตั้งแต่ CB ยันกองหน้านู่นนะ เก่งทุกด้านครับ แต่ว่าไม่สุดสักด้าน <laughs> บอดแมนเนี่ยไม่สุดสักด้านจริงๆครับ คุณสามารถจับเขาไปยืนตำแหน่งไหนก็ได้ เขาเล่นได้ทุกตำแหน่ง แล้วก็เป็นนักเตะที่สไตล์การเล่นเยอะมากครับ ดูสิ เป็นมิดฟิลด์เป็น defender มี sky controller ที่หลักๆ เป็น sky controller ที่มี wing ที่มีความสามารถ wing player ซึ่งคุณจะไม่ค่อยเห็นลักษณะนี้เท่าไหร่ คือบางเกมผมจับไปยืนเป็นปีกเลยก็มีนะ ส่วนใหญ่ผมก็จะเอาไปยืนเป็นแบ็กซ้ายครับ ที่เห็นบ่อยๆ ก็จะเป็นแบ็กซ้ายเป็น CDM วันไหนที่กองหน้าไม่ฟิตผมก็จะจับไปยืนหน้าบ้างอะไรประมาณนี้โหม่งบอลได้ครับ เป็นตัวที่โหม่งบอลดีเหมือนกัน ค่าโหม่งเท่าไหร่เนี่ย 84 ครับ กระโดดอยู่ไหนเอ่ย ตาลายแล้ว กระโดดอยู่ที่ 85 ครับ ก็ใช้ได้ครับ ในส่วนสูง 190 แล้วหนักตั้ง 90 กิโลกรัม ตัวนี้แบบแนะนำให้ซื้อมาเก็บเลยครับ ราคาบวก1ตอนนี้อยู่ที่ 32M นะครับผม แล้วก็ซื้อคุ้มเนี่ย ซื้อที่บวก3ครับ ราคา 100M พอดี แล้วก็ถ้ามีเงินเนี่ย จัดบวก4ไปเลย 250M คุ้มค่าคุ้มราคาครับ นั่นแหละ อ่ะ ทีนี้มาดูตัวต่อไปที่ผมจะแนะนำครับ พาเจกวิเอราครับผม วิเอราเนี่ย เป็นนักเตะที่หลายคนใช้มาก ผมเห็นบ่อยมาก ทุกคนใช้วิเอราหลายๆคนไม่ใช่ทุกคน บางคนก็ใช้ตัวอื่น ปี 06WC เนี่ย เป็นสุดยอดของ CDM ในราคาระดับนี้ ตัดบอลดีมากครับ ตัดบอลไม่ว่าจะลูกกลางอากาศลูกเลียด แล้วก็อีกข้อดีก็คือเวลาเปิดมุมเนี่ย เขาจะวิ่งขึ้นไปโหม่งเลย ไปรออยู่แถวแถวกรอบเขตโทษนั่นแหละ แล้วก็รอโหม่งลูกเปิดมุม ผมเปิดมุมผมได้สกอร์จากวีเอร่าเนี่ยบ่อยมาก บ่อยจริงๆ เป็นตัวที่แบบแข็งเป๊กท่านผู้ชม แข็งจริงๆ ทั้งแข็งทั้งสมดุล เลี้ยงบอลได้ด้วยเป็นอะไรที่แบบ โหดมาก ข้อเสียที่เห็นก็คือจะไม่ค่อยคล่องตัวเท่าไหร่ ก็ตามสไตล์นักเตะตัวใหญ่แหละ นักเตะตัวใหญ่ที่คล่องตัวมันก็มีแค่อีบาคนเดียวแค่นั้นแหละที่เห็นนะ <laughs> อ่ะมาคุยกันเรื่องราคากันก่อน ราคาตอนนี้อยู่ที่บวก1อยู่ที่ 95M ครับ บวก2 200M ครับ แล้วก็ซื้อถ้าจะให้คุ้มไปเลยเนี่ยซื้อบวก3ในราคา 275M อันนี้จะคุ้มที่สุด คุ้มราคาที่สุด อ่ะ ทีนี้มาดูตัวต่อไปครับ เป็นวิเอร่าเหมือนกัน แต่เป็นวิเอร่า 06U คือ วิเอร่าปีนี้ จะเป็นในสไตล์แบบ เป็นตัวเชื่อมเกมได้ครับ เลี้ยงบอลได้ดี จ่ายบอลได้แม่น ยิงไกลได้โหดมาก แต่มันจะต่างจากปี 06WC ก็คือการตัดบอล การยืนบังบอล การจิ้มบอลเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันจะออกแนวช้ากว่า 06WC นิดหน่อย นิดเดียวเท่านั้นเอง แต่ว่าสิ่งที่ได้ทดแทนมาก็คือเป็นนักเตะที่ยิงไกลได้โหดจริงๆฮะ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างก็คือ <laughs> ยืนได้เกือบทุกตำแหน่งเหมือนกันครับ เล่นได้เกือบทุกตำแหน่ง แต่ส่วนใหญ่ก็จะจับมายืนแค่ CDM นั่นแหละ เพราะว่าตำแหน่งอื่นๆผมก็มีเยอะแล้วไง ใช้ปีนี้ก็เอามาเน้นแบบเก็บตกแถว2อย่างเงี้ยใช้ได้ครับ แล้วก็เขาจะไม่ค่อยไปแย่งกองหน้าโหม่งเท่าไหร่นะตัวนี้ แต่ว่าโหม่งตัดบอล กลางสนามได้ดีมาก ก็มาดูสไตล์การเล่นของเขานะครับ ซึ่งจะต่างจาก 06WC มากๆเลยแหละอ่ะ สิ่งที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็น Acrobatic แล้วก็เป็น Long Shot เนาะ เดี๋ยวจะไปเปิดอันเก่าดูกัน 06WC เนี่ย นี่ครับ สิ่งที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็น Acrobatic กับ Long Shot นั่นแหละ Dribble มีอยู่ไหม Dribble มีอยู่ก่อนแล้ว นั่นแหละครับ ก็คือคุณสามารถเลือกใช้ได้ทั้ง2ปีแหละ แล้วแต่ว่าคุณชอบแบบไหนชอบแบบ เป็น ตัวรับเต็มตัวหรือว่าชอบแบบเป็นตัวรับที่ยิงไกลได้อะไรประมาณนี้เนาะ ก็แล้วแต่จะเลือกใช้ครับ ซึ่ง นักเตะที่ผม หามาแนะนำเนี่ย คุ้มค่าคุ้มราคาทุกตัวครับ ผมบอกราคา 06U ไปยังเนาะ บวก1เนี่ย ตอนนี้อยู่ที่ 40M นะครับ แล้วก็ใช้ให้คุ้มก็บวก3ครับ 100M ไม่แพงมาก สามารถจับต้องได้ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับ อ่ะ ก็คงต้องจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ก็แนะนำมาแล้ว 4 นักเตะ CDM ที่ สายโหม่งควรจะมี ก็คลิปนี้ก็คงต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ลืมบอก ขอบคุณทุกๆท่านครับที่ติดตามผมมาตลอด ติดตามดูติดตามให้คำแนะนำติชมมาตลอด ขอบคุณทุกท่านจริงๆครับ ตอนนี้ 4,000 ซับแล้ว ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้พ่อบ้านเกมเมอร์ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ